สวัสดี เรื่องของสมาธิ เป็นเรื่องสำคัญสำหรับมนุษย์ มนุษย์นั้นเกิดมาก็มีสมาธิแล้ว และสมาธินั้น ก็ได้อยู่ในตัวของมนุษย์เขาเรียกว่าสมาธิธรรมชาติ เมื่อ มีสมาธิมนุษย์ก็ยังเป็นมนุษย์ สมบูรณ์ เมื่อขาดสมาธิเมื่อไรเนี่ย ก็บุคคลผู้นั้นก็จะเป็นมนุษย์ไม่สมบูรณ์ จนกระทั่งเสียสติ จนกระทั่งเป็นบ้าใบ้ก็เพราะว่าขาดสมาธิ เพราะฉะนั้น มวลชนทั้งหลายในโลก น่าจะคิดถึงว่า สมาธินี่มันมีความสำคัญ และตัวของเราที่ได้สมาธิธรรมชาติอยู่เวลานี้มันไม่ทำอะไรไม่ได้ทำอะไร แต่ว่ามันมีธรรมชาติหนึ่ง ที่หน่วงเหนี่ยวให้เขาเป็นสมาธิ ถ้าหากว่ามนุษย์ทั้งหลาย ได้พากันมาเห็นความจริงว่าสมาธินั้นได้ช่วยชีวิตเรา และช่วยให้เราเป็นมนุษย์ ช่วยให้เรารู้จักคนนั้นคนนี้ผู้หญิงผู้ชายคนแก่คนเฒ่า รู้จักสิ่งของต่างๆอะไรต่างๆอย่างนี้ด้วยอาศัยสมาธิแท้ๆ แต่เราทำไมถึงพากันลืมสมาธิไปเสีย เวลาที่ชักชวนไปดูหนังดูละคร เนี่ยไปเที่ยวไปกันได้แต่ชักชวนมาทำสมาธิมันน้อยเกินไปสำหรับคน เพราะฉะนั้นความวุ่นวายต่างๆจึงเกิดขึ้นแก่โลกไม่ว่าจะที่ไหนต่อที่ไหน แม้กระทั่งในครอบครัว ก็เกิดความวุ่นวายเพราะต่างคนต่างขาดสมาธิ เมื่อเป็นเช่นนั้น ควรที่จะแสวงหาเราทั้งหลายควรที่จะแสวงหา เมื่อแสวงหามาได้แล้ว เราได้พบแล้ว อาจารย์ได้แนะนำสั่งสอนเราเรามีระบบการเรียนการสอนสมาธิเราเจอแล้ว เมื่อเจอแล้วก็ควรที่จะต้อง พากันทำตาม ระบบงานของสมาธิ เมื่อทำตามระบบงานของสมาธิแล้ว สมาธิที่เรามีอยู่นี่มันจะกลายตัวเป็นสมาธิที่มีความเข้มแข็ง คือสมาธิธรรมชาติเนี่ยจะพอเพียงแต่ว่าอาศัยมีชีวิตไปช่วยชีวิตเท่านั้น ไม่มีอะไรพิเศษ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราทำสมาธินอกเหนือจากสมาธิธรรมชาติแล้ว ก็เป็นสมาธิที่มีความพิเศษ เมื่อมีความพิเศษแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขมากกว่าที่เราเป็นอยู่ ทุกคนต่างแสวงหาความสุขแต่เขาพากันลืมสมาธิมันก็ไม่พบความสุข อยากมีความสุขไปดูหนังดูละครอยากมีความสุขดื่มสุราเมลัยอยากมีความสุขหาเที่ยวปิกนิกเสียเงินเสียทอง มากมายแต่เขาก็ไม่ได้ความสุขที่แท้จริง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าได้มาทำสมาธิแล้วนอกเหนือจากว่าเราจะได้พลังจิตแล้ว เราก็ยังได้ความสุข ความสุขที่เกิดขึ้นจากสมาธินั้นมันตรงกันข้ามกับความสุขในโลก ความสุขในโลกนั้นสุขด้วยอารมณ์ถ้าไม่มีอารมณ์ก็ไม่มีความสุขเขาเรียกอิทธารมณ์ อย่างนี้ แต่ว่าความสุขที่เกิดขึ้นจากสมาธินั่นคือความสุขที่กำจัดอารมณ์ มันเลยเรียกว่าตรงกันข้าม เมื่อตรงกันข้ามแล้วเนี่ย ความสุขที่เกิดขึ้น จากสมาธิมันจึงเลอเลิศมาก ทำให้คนเนี่ย มารู้สึกตัวว่าโอ้ เราเนี่ยได้ของดีได้ของวิเศษแล้วสวัสดี
สาธุ